เป็นคนดำไหน อันนี้วงเดี๋ยวโจทย์ที่เท่าไหร่ลูก
จุดสาม
เท่าไหร่นะ
จุดที่สาม
โจทย์ที่สามอ่าคือออกมาจากเซลล์ไฟฟ้า อ่าหมุนนะ อ่าขอความเงียบหน่อยพวกเรา ไหนโจทย์ที่สามโอ้โห ลายมือเป็นตาออกช่องไหมเนี่ย
ต้องของทยากรครับ หน้าออกมากเลย
อันนี้ เอาปากกาแดงไหมเนี่ย ขอปากกาแดงหน่อยลูก อันนี้เสียงจากฝั่งผู้หญิงนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้มอเตอร์เนาะ หลอดไฟเนาะ ถ่านสองก้อนนี่ผิดนะนี่ โอ้โห ผิดเลยนะคะ อ่า ได้สี่นะจ๊ะ อ่า ผ่าน อ่า ต่อไป พวกเราต่อวงจรที่เท่าไหร่ลูก
หกค่ะ
โจทย์ที่หกนะ โอ้โห ยัวเยียมากเลยอะ สำเร็จหรือยังเนี่ยครูจะโชว์ได้ไหมเนี่ย
ยัง ผมได้สองอันค่ะครู ใจเย็นค่ะ
วงจรที่หกคือวงจรอะไรลูก
วงจรแบบอนุกรมค่ะ
ก็คือเป็นวงจรผสมนะ สำเร็จสำเร็จแล้วบอกบอกนะสำเร็จยังสำเร็จไปครึ่งเดียวค่ะครู
อันนี้เอาอะไรใส่
อ๋อที่ว่าสำเร็จรอบแรกก็คือขนานใช่ไหม ขนานเสร็จไปแล้วเหลืออนุกรมอันนี้เป็นวงจรผสมนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อย เสียงออดแอดออดแอด ได้ไหมเนี่ยตกลงได้ไม่ได้เนี่ย
ได้สามอันค่ะแต่อันนี้ยังไม่ติด อยู่กับอันนี้ เอ้าไฟมันก็ติดเนี่ย อ่ะ
เอาทดสอบหลอดก่อนนะจ๊ะ
ไหมคะ
มันร้ายแรง
อ่าครูเห็นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งอยู่ไหน อันนี้กลุ่มนี้ทำอะไรจ๊ะ
วาดรูปครับ
อ่าเรื่องแสงนะเรื่องแสงนะ แสงออกไอ้ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงเวลาพักนะจ๊ะ โอ้โหนี่ดูงานคนนี้ โอ้โหงานเรียบร้อยมากเลย สวยมากเลย อันนี้เป็นช่วงเวลาพักเด็กๆไม่ลงไปพักเลยนะจ๊ะ เด็กๆมาต่อวงจรไฟฟ้าเพื่อสอบปฏิบัติกับคุณครู ไหนลูกโชว์ได้ยัง ปรากฏว่าหลอดขาด
ไม่ใช่ครับ นี่มันติดอยู่อ่ะ
ติดอยู่นะ แต่เหมือนถ่านจะไม่พอนะจ๊ะ อันไหนวงจรเปิดหน่อย
อ๋อไม่ติด
วงจรเปิด เปิดหรือยัง อ่ะ วงจรเปิดนี้ไฟมันจะเป็นยังไงลูก
มันจะปิดค่ะ
มันจะมันจะดับเลยนะ วงจรปิดแล้วลูก
จะปิดไฟมันก็
อ่า ไฟมันจะสว่างขึ้นนะจ๊ะ อ่า มันจะสลับกันนั่นเองเนาะ โอเค ตรวจส่งเลยไหม ส่งเลย โอเคมาเร็วเซ็นเร็ว
สว่างนิดเดียว ผมต่อเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว อ้าวโบกมือ bye bye เอฟ ซี ครัวหน่อยเร็ว bye bye สวัสดีครับ อันนี้ห้องหกทับหนึ่งนะจ๊ะ เด็กๆน่ารักมากเลย